อันนี้เป็นโรคระบาด พูดถึงว่าโรคระบาดนะครับโควิด สิบเก้า เนี่ยมันจะคล้ายๆกับไอ้เรื่องในอดีตที่เราพูดถึงในโลก โลกที่เอามายกตัวอย่างจริงๆมันมีระบาดหลายครั้งนะ ห้าหกครั้งนะครับที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ ปีคศหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก อันนั้นเป็นการระโรคในยุคแรกนะตั้งแต่สมัยตั้งกรุงศรีอยุธยาใหม่ๆเนี่ยนะครับ แต่เรามาพูดถึงเรื่องโรค หวัดใหญ่สายพันธุ์สเปนนะ มันมาอันดับสามแล้ว หวัดใหญ่สาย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 พันธุ์สเปนในปีพศสองพันพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดถึงสองพันสี่ร้อยหกสิบสองนะครับ อันนี้คนตายไป สามสิบสาม ล้าน หกแสนสามหมื่น หก หกแสน สามสิบสามล้าน หกแสนสามหมื่นหกพัน ห้าร้อยสามสิบสามคนนะครับแต่ตอนนั้น ระบาดใช้เวลาระบาดเก้าเดือน ระบาดอยู่เก้าเดือน ในปียุคนั้นนะครับในยุคนั้น แต่ว่าคนตายที่ไม่เป็นทางการประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านคนนะครับ มันระบาดอยู่ สองร้อยหกสิบสามวัน คนตาย คนตาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้น ที่ที่มีหลักฐาน คือไข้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 หวัดไอ้ไอ้ไข้หวัดสเปนเนี่ย ระบาด มาถึงไทยเลยนะระบาดถึงไทย ตั้งแต่เดือนมาถึงไทยเนี่ยปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เนี่ยตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนมีนาคมตุลา สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง มีนา สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เอาหกสิบสองนะ สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง นะครับ คนไทยติดเชื้อไปสองล้านคนตายไป แปดหมื่น ตอนนั้นประเทศไทยมีประชากรแค่แปดล้านคนนะครับ ประเทศไทยตอนนั้นสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะนะ เอ่อมันระบาดอยู่เก้าเดือน โดยประมาณหรือ แปดจุดเจ็ด เดือนโดยประมาณนะครับ อ่ามันก็มาหมดสภาพในเดือนมีนาซึ่งเป็นเดือน เอ่อในฤดูร้อนของประเทศไทยเลยเริ่มเริ่มฤดูร้อนก็หมดสภาพแล้วก็หยุดระบาดนะครับ ส่วนการระบาดทั่วโลกมันก็ตั้งแถบยุโรปแถบอเมริกาก็ระบาดตั้งแต่ เดือนมกราคมหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปดก็เดือนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนั่นเอง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปดถึง เดือนธันวาหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบครับ มันไปจบอะไรฤดูหนาวฤดูหนาวมันติดลบเลย พอติดลบแล้วโลกนี้มันก็ไม่โต มันก็จะไม่ไม่ แต่หนาวจัดกับร้อนจัดมันก็อยู่ไม่ได้โลกนี้ ไวรัส โคโรนาไวรัสสายพันธุ์ แรกๆที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วระบาดไปทั่วโลกนะคนตายเป็นจำนวนมากในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแต่ประเทศไทยในนั้นมันสมัยนั้นมันเป็น สมัยรัชกาลที่ที่หกนะครับ ตายเยอะเหมือนกันก็เกิดการเปลี่ยนแปลง ใน มาตั้งแต่นั้นมาข้าวยากหมากแพงมาตั้งแต่นั้นมาแล้วก็ ทำให้ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงไปสู่ระบบประชาธิปไตย คณะราษฎรยึดอำนาจนะครับ ในปีสองสี่เจ็ดห้าอันนี้ระบาดปี ถึงสองสี่หกสอง สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง พอ อีกมาประมาณ สิบกว่าปีก็ พวกนี้ยึดอำนาจแล้วข้าวยากหมากแพงมายาวนานเลย ประเทศไทย เดือดร้อนจนผู้ร้ายชุกสุมก็ต้องมีการปฏิวัติยึดอำนาจกันเกิดขึ้น นะครับอันนี้กรณีตัวอย่าง และก็ในกรณีตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือโรคซาร์ โควิด สิบเก้า เนี่ยมันก็เป็นโรคซาร์ชนิดหนึ่งนะ โรคซาร์ วี ทู เขาเรียกว่าวีซาร์ วี ทู โควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เนี่ยนะ กรณีโรคซาร์เนี่ยมันระบาดมาใน มาจากเมืองกวางโจวมณฑลกวางตุ้งประเทศจีน พื้นที่ชื้นแฉะ มณฑลนี้ชื้นแฉะ พอถึงฤดู เดือนพฤศจิกาเป็นฤดูหนาวคล้ายๆเราเนี่ยอุณหภูมิกำลังดีเลย ก็ระบาดหนักเลย ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนสองพันสี่ สอง อ่า เดือนพฤศจิกายนสองพัน ห้าร้อยสี่สิบห้าถึง เดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อย สี่สิบหก นะ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็เลิกระบาดแล้ว ตั้งแต่เดือนปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง ต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ มันระบาดอยู่หกเดือนมันก็หมด คนตายในช่วงนั้นก็ โรคซาร์ตายประมาณ แปดพัน คนติดเชื้อไปประมาณ แปด แปดพัน คนนะครับ โรคซาร์ ที่ผมบันทึกเอาไว้ ว่าโรคที่มันใกล้เคียงกัน แล้วก็มีคนตายติดเชื้อไปแปด แปดพัน คนตายประมาณเจ็ด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่คน เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตาย ในโรคซาร์ ทีนี้โรคซาร์นี่เขาใช้วัคซีนรักษาเอ่อไม่เอ่อตอนนี้ยังไม่มียาไอ้ก็เอ่อรักษาโดยเฉพาะในตอนนั้นก็ ก็ใช้ยาลิบา วิเลีย เอ่อลิบา วิเลียนของบริษัท กีแกน กิลีแอกกิลีแอกจำกัดของอเมริกาเนี่ย เอามารักษาก็ได้ผลประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตายไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ บริษัทยาของอเมริกา กิ ชื่อว่า ไลบาไว ไลบาไวลินไลบาไวลินของบริษัทกิลีแอดอเมริกาไม่ไม่ไม่ใช่โฆษณานะ เราจะรู้ว่าเป็นยานี้มาจากไหนแล้วเชื้อโรคมาจากไหน เชื้อโรคก็มาจากจีนยามาจากอเมริกา เอามารักษา หายอย่างรวดเร็วนะ ใช้เวลาหกเดือน มาคว้าชีวิตคนไป แค่เจ็ดร้อยกว่าคน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่คน ครับนะโรคซาร์ แต่โรคนี้เนี่ยมันปล่อยให้ระบาดอย่างรวดเร็วเนี่ยนะ อ่อนก็โรคซาร์นิดหนึ่งแต่กับ ตายประมาณ สี่จุด หก ของเราเนี่ยตอนนี้มันตายประมาณ สี่จุดหก สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ติดเชื้อไป อ่อนกว่าโรคซาร์นิดหนึ่งซาร์นี่ตายถึง เรียกว่า เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าคนติดเชื้อต่อต่อไปโดยไม่แสดงอาการเนี่ยก็ก็มี เราสามารถต่อติดต่อไปจามไปไอใส่คนอื่นได้ ยังไม่มีไม่รู้สึกเป็นไข้เลยไปจามไปไอได้ ติดเชื้อคนอื่นคนรุ่นภูมิ ร่างกายอ่อนแอ ก็จะ ป่วยหนักเลยนะครับ มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว เจอโรค โควิด สิบเก้า ไปก็ ตายอย่างทันทีเลยอย่างง่ายๆเนี่ย ตัวเองเนี่ยมีภูมิคุ้มกันต่ำอยู่แล้ว โรคนี้ มันเหมือนกับ วัคซีน คนติดเชื้อเข้าไปอุณหภูมิสูงเอ่อภูมิภูมิภูมิคุ้มกันดี อยู่แล้วก็ไม่เป็นไร เรียกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่แสดงอาการเลย <laughs> ติดเข้าไปแล้วไม่แสดงอาการนะอย่างพวกหมอพวกบุคลากรทางแพทย์ติดแล้วก็ไปรักษาคนอื่นก็ไปยังยังสามารถคนป่วยเข้ามาหาก็เอาโรคไปติดเขาได้ ทำไมมีการป้องกัน เข้ามาในพื้นที่โรงพยาบาลเนี่ยอากาศพื้นผิว ของโรงพยาบาล มันก็มีเชื้อโรคติดเกาะอยู่มันก็เป็นแหล่งเพาะเชื้อได้อย่างสมัยก่อนนี่มี มีที่โรงแรมที่หมอก็ไปตายอ่ะ นี่แหละโรค โรคซาร์ในเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้วนี่แหละที่หมอไปตายที่โรงแรมที่ฮ่องกงที่มารักษาที่ฮ่องกงก็มาตาย ก็บุคลากรทางการแพทย์ก็ติดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ เมื่อบุคลากรทางแพทย์ติด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถามว่า คนป่วยคนไข้รอบๆบริเวณทั่วๆแถบนั้นมารักษาไม่เวลามี <coughs> เจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆมาหาหมอเนี่ยติดโรคมาเลย <coughs> มันก็ขยายอย่างรวดเร็ว อันตราย <coughs> โรงพยาบาลเนี่ย พูดตรงๆก็เป็น โรค ที่มาจากอากาศเนี่ย ติดมาจากฝุ่นละอองอากาศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกโรคหวัดโรค วัณโรคอะไรพวกนี้ติดต่อมาทางผ่านอากาศเนี่ย สามารถติดต่อในโรงพยาบาลได้ดีเลยนะ หรือ สถานีขนส่งสาธารณะ รถไฟรถยนต์ พวกนี้นะ ที่มีหรือในห้องแอร์ ไม่สามารถติดต่อได้ดีอุณหภูมิ ต่ำๆเนี่ยโรคนี้มันอยู่ได้นาน ต่ำกว่าสิบเจ็ดองศาโรคนี้มันอยู่ได้นานนะครับ เพราะงั้นพอถึงฤดูร้อน ก็พยายาม เปิดให้ อากาศถ่ายเท ปล่อยให้อุณหภูมิเป็นแบบธรรมชาติไป ลมพัดเข้าได้ได้ทำความสะอาดสถานที่ ดูแลสุขภาพออกกำลังกายตัวเองดีๆนะครับ จะปลอดภัยจากกับผมอารย์ศรี ปินะถาสวัสดีครับ